สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระสมเด็จนางพญานะครับ พิมพ์สังฆาฏินะครับ องค์นี้นะครับ เอามาให้ท่านท่านทั้งหลายที่สนใจในพระกรุนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระนางพญา กรุพิษณุโลกมีหลายพิมพ์หลายทรงนะครับ แต่วันนี้ผมเอาพระกรุ นางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ เอามาให้ท่านท่านทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกับผมนะครับ กับผมจุนพันล้านนะครับ พระนางพญากำเนิดที่วัด นางพญานะครับ เชื่อกันว่าผู้ที่สร้างก็คือพระวิสุทธิกษัตรี พระมเหสีของพระ มหาธรรมราชา ผู้เป็นใหญ่หรือเป็นกษัตริย์ในตอนนั้นนะครับ ค้นพบประมาณปี 2090 หรือ 2100 นะครับ ตามตำนานบอกไว้อย่างนั้นนะครับ พระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินี้ดูให้ดีนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ หูทั้งสองข้างคล้ายๆกับ ใส่ชฎาไว้นะครอบไว้นะครับ ตามลูกศรชี้ไว้นะครับ จะ ลึก นะครับ คล้ายๆแบบชฎาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลึกนะครับ แล้วก็จะสวยงามนะครับ เหมือนกับใส่ ชฎาครอบหัวไว้นะครับ นี่คือ เอกลักษณ์ของพระนางพญานะครับ พิมพ์ทรงของ พระนางพญานะครับ นะครับ ดู หูทั้งสองข้างนะครับ ลึกเหมือนนะครอบใส่ชฎาครอบไว้นะครับ สวยงามและลึกซึ้งนะครับ สร้างจาก ผงว่านเกสรดอกไม้นะครับ108ประการนะครับ เป็นเนื้อดินผสมเนื้อว่านนะครับ เกสรดอกไม้ ตลอดจนแร่ กรวดทรายต่างๆ เมื่อกดพิมพ์ องค์พระจะเรียบร้อยและแล้วจึงนำไปเผานะครับ พระส่วนใหญ่เนื้อจะ หยาบ ที่เป็นเนื้อละเอียดมีน้อยมี3กลุ่มคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก แบ่งตามลักษณะพิมพ์นะครับ นี่คือ ว่านมะขามนะครับ กระจายไปทั่วองค์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ พระเนื้อดินที่ผสม ว่านเกสรดอกไม้108ประการนะครับ จะมีแร่ มะขามหรือว่านมะขามนะครับ กระจายทั่วองค์นะครับ นี่นะครับ แสดงให้ถึงพระที่มีอายุความเก่า ความแก่และสวยงามนะครับ และจุดสังเกตอีกที่หนึ่งของพระพิมพ์สังฆาฏินี้นะครับ ตรงคอจะมีเส้นเอ็นนะครับ ของพระออกมานะครับ แสดงให้ถึงเป็นพระแท้นะครับ เป็นพิมพ์ทรง ตำหนิในพิมพ์ทรงนะครับ ของพิมพ์พระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินี้นะครับ เอ็นคอหรือเส้นเอ็นคอนะครับ จะโผล่ลงมานะครับ โผล่มาให้เห็นชัดเจนนะครับ แม้บางครั้งจะไม่สวยงาม แต่ก็จะมีโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญานะครับ แทบทุกพิมพ์ทุกทรงนะครับ จะต้องมีเส้นเอ็นคอนะครับ แสดงให้ถึงพระแท้นะครับ อันนี้คือพิมพ์ทรงสังฆาฏิ คือเรียกแยกพิมพ์มานะครับ นี่คือเส้นสังฆาฏินะครับ เขาเรียกแยกพิมพ์ของพระองค์นี้ พิมพ์ทรงนี้นะครับ เป็นที่มาที่ไปของคำว่าพิมพ์ทรงสังฆาฏินะครับ ตามลูกศรชี้นี่นะครับ คือพิมพ์ทรงพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ ดูให้ดีนะครับ ที่เขาเลือกพิมพ์ทรงแยกออกมานะครับ ตามพิมพ์ต่างๆ สังเกตได้ไม่ยากนะครับ จากการดูพิมพ์ทรงแล้วนะครับ เป็นพระที่มีเม็ดแร่มะขามนะครับ กระจายไปทั่วองค์นะครับ อันนี้นะครับ สังฆาฏินะครับ ที่เขาแยกพิมพ์แยกทรงออกมานะครับ เป็นพิมพ์ทรงสังฆาฏินะครับ ของแท้ต้องมีว่านมะขามนะครับ กระจายทั่วองค์ ยิ่งเป็นพระที่เราใช้งานก็จะมีความฉ่ำนะครับ ของคราบเหงื่อคราบไคลที่ฝังติดตัวกับองค์พระนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าพระที่ใช้งานจะมีนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏิองค์นี้ จะเป็นสองสีนะครับ แล้วก็มีคราบเหงื่อคราบไคลฝังติดตัวองค์พระไว้นะครับ พระแต่ละองค์จะมีตำหนินะครับ พิมพ์ทรงนะครับ แล้วก็แล้วแต่สภาพนะครับ สวยมากสวยน้อยหรือชำรุดนะครับ เราต้องดูเนื้อหารวมๆกันนะครับ และพิมพ์ทรงให้ถูกต้องนะครับ เพราะเป็นพระกุต้องมีคราบกุติดมาแทบทุกองค์นะครับ อันนี้พระองค์นี้จะมีสองสีอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ เป็นสีพิกุลและก็สีแดงนะครับ ด้านหลังติดกันเลยนะครับ แล้วก็มีคราบเหงื่อคราบไคลจากการใช้งานนะครับ แสดงให้เห็นว่าพระผ่านการใช้งานมา หรือคราบเหงื่อคราบไคลเข้าไปเกาะนะครับ ฝังอยู่ในองค์พระนะครับ ถือว่ายังเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยชำรุดมากนะครับ บางองค์จะชำรุดนะครับ จะมีเห็นเม็ดแร่มวลสารโผล่มาเต็มองค์เลยนะครับ องค์นี้แม้จะไม่ชำรุดนะครับมากมาย แต่ว่าก็ยังมีมวลสารครบนะครับ มีเม็ดแร่ว่านมะขามออกมาเต็มองค์พระนะครับ กระจายไปทั่วองค์นะครับ เหมือนกับองค์นี้ก็ชัดเจนนะครับ ว่านมะขามเต็มองค์นะครับ แม้แต่ปลายยอดด้านหลังนี้ก็แสดงให้เห็นถึงมวลสารเม็ดแร่กระจายไปทั่วองค์นะครับ เม็ดว่านมะขามนี่นะครับ หรือแร่มะขามนี่นะครับ ดูด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ จุดนี้ก็เป็นสีแดงคล้ายๆว่าน หรือเม็ดแร่มะขามนะครับ กระจายไปทั่วองค์ พระนางพญาเป็นพระที่ถูกตัดขอบข้างให้รูปทรงเป็นสามเหลี่ยมทุกองค์นะครับ ลักษณะขององค์พระประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับ ไม่ปรากฏฐานรองรับ ซึ่งเป็นส่วนมากนะครับ การตัดขอบด้านล่าง มักจะติดชิดกับพระเพลานะครับ เสียเป็นส่วนใหญ่ ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อประมาณปี 2444 ครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ เสด็จประพาสเมืองพิษณุโลกนะครับ ทางจังหวัดจึงได้เตรียมการต้อนรับเสด็จที่วัดนางพญา โดยสร้างเป็นปะรำพิธีรับเสด็จ เมื่อคนงานขุดหลุมดินก็ได้พบกับพระเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็คือพระนางพญานั่นเองนะครับ ทางจังหวัดพิษณุโลก และเจ้าอาวาสจึงได้เก็บพระเหล่านั้นเอาไว้ พอเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จ เจ้าอาวาสและทางจังหวัดก็ได้นำพระขึ้นมาทูลถวายนะครับ ทูลเกล้าถวาย ร.5 ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้ทรงแจกจ่ายพระราชทานให้แก่ข้าราชการบริพารที่ตามเสด็จถ้วนหน้า ส่วนที่เหลือก็นำกลับกรุงเทพนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆของพระนางพญานะครับ จะมีเม็ดแร่มวลสารกระจายไปทั่วองค์นะครับ ที่สังเกตและเด่นชัดก็คือว่านมะขามนะครับ หรือแร่มะขามที่เขาเรียกกันมานะครับ กระจายทั่วองค์พระกุ นางพญา เพราะส่วนผสมหลักก็คือเนื้อดินผสมว่านเกสร108ประการนะครับ จะให้ทำให้เราเห็นชัดได้ว่า พระ กุที่เก่าแก่แล้วมีการใช้งานแล้วจะเห็นว่านมะขามโผล่กระจายไปทั่วองค์นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระกุ ที่สร้างด้วย เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ นี่นะครับคือพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ พระนางพญา เป็นพระที่มีพุทธศิลป์อันสวยงามล้ำเลิศ และเป็นชุด เบญจภาคีอีกองค์หนึ่ง ถือได้ว่าเป็นพระที่มีความ สวยงาม เด่นด้านทางพุทธศิลป์และพุทธคุณ หาที่เปรียบเทียบไม่ได้ และเป็นพระที่มีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับ ผู้หญิงใช้นะครับ เพื่อให้ถึง อำนาจและพุทธคุณของพระ เราต้อง หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อจะให้ พุทธคุณ คุ้มครองผู้อาราธนาติดตัว หรือใช้งานนะครับ พระนางพญาจัดเป็น พระกุ จังหวัดพิษณุโลกอันล้ำค่าและทรงคุณค่ายิ่งนักนะครับ ดังนั้นใครมีหรือเป็นผู้ครอบครอง ถือว่าเป็นคนโชคดีนะครับ เพราะพระ นางพญาทุก พิมพ์ทรงไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ หรือ พิมพ์ทรงต่างๆ ก็จัดว่าเป็นพระที่มีราคาหลักล้านขึ้นไปทุกองค์นะครับ วันนี้ผมจุนพลานเอามาให้ทุกท่านที่สนใจในพระกุของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้มาศึกษาร่วมกันกับผมจุนพันล้านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางการศึกษานะครับ ว่าพระที่สร้างจากเนื้อดิน และผง ว่านเกสรดอกไม้นะครับ มีส่วนผสมของว่านเกสรดอกไม้ จะต้องมีเม็ดแร่มะขามนะครับโผล่มา กระจายไปทั่วองค์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เอกลักษณ์ของพระกุ ที่สร้างจากเนื้อดิน ผสมว่านเกสร ต้องมีนะครับ เม็ดแร่ มะขามหรือแร่มะขามนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ สวยงามและมีคุณค่า น่าสะสม ยิ่งนักนะครับ ถือว่า เป็นพระ ชุดเบญจภาคีชุดเล็กนะครับ พระนางพญาเป็นพระที่มีขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงใช้นะครับ แสดงให้ถึงอำนาจบารมีของผู้หญิงนะครับ เพราะเป็นพระที่ผู้หญิงสร้าง เป็นพระวีรกษัตรีสร้างนะครับ ก็จะมีพุทธลักษณะหรือพุทธศิลป์ขนาดเล็กนะครับ แต่ก็แฝงด้วยพุทธคุณทุกองค์นะครับ สวยงามดังนางพญานะครับ นี่คือพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ จะเล่นจะหาสังเกตกันดูให้ดีนะครับ สังเกตได้เห็นถึงเม็ดและแร่หรือว่านมะขามนะครับ อันนี้คือพระในตำรานะครับ ที่หลายคนเขาเล่นเขาหากันนะครับ คือนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ ต้องมีรูปทรงอย่างนี้นะครับ เหมือนใส่ชฎานะครับ ครอบไว้บนหัวหรือศีรษะนะครับ ลึกชัดคมนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ เนื้อหาพระกรุอายุต้องได้ ความเก่าต้องได้นะครับ และต้องมีเนื้อว่านมะขามนะครับ เกสรดอกไม้กระจายไปทั่วองค์พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ นี่คือพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏินะครับ ดูกันดีๆ นะครับ สวยงามนะครับ แบบพระกรุนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังของพระนางพญานะครับ พิมพ์สังฆาฏินะครับ ต้องมีเม็ดว่านมะขามหรือแร่มะขามนะครับ กระจายไปทั่วองค์นะครับ ลักษณะของแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าพระสวยไม่สวยนะครับ ดังสององค์ที่ผมเอามาโชว์นี้นะครับ วันนี้ผมจุน พันล้านมีความยินดีอย่างยิ่งที่เอาพระนางพญาพิมพ์สังฆาฏิมาให้ท่านทั้งหลายที่สนใจได้ดูและได้ศึกษาร่วมกับผมนะครับ หวังว่าคงจะเป็นสาระและประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ ศึกษาพระและเรียนรู้พระไม่ยากครับ ถ้าเรามีความตั้งใจจริง และหมั่นฝึกฝนตัวเองให้เกิดความชำนาญจากตำรับตำราและองค์จริงของพระนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับทุกท่าน ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากผมจุน พันล้านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ จากผมจุน พันล้านนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับที่ติดตามนะครับ